สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ My Sweet Home มาชวนทานปลาสลิดทอดของง่ายๆนะคะ จากในช่องฟิตกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอามาละลายน้ำแข็งนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ง่ายมากอย่างที่บอกเราเลือกปลาสลิดนะคะ ที่เราไว้ใจได้หน่อยนะคะ ร้านประจำไม่ได้ใส่ยานะคะ ที่ทำให้แมลงไม่เกาะนะ แมลงเกาะได้เรามาล้างเอานะ เสร็จแล้วเราก็แช่ช่องฟรีซไว้ เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ เวลาทอดนะคะ โค้ชพิริต้าชอบมากคือจะต้องมีฝาปิดกันกระเด็นนะแล้วเขาก็จะช่วยอบให้ปลาสลิดเนี่ยนะคะสุกได้อย่างทั่วถึงเลยนะคะ
เออให้เด็กไปก่อนตอนนี้ยังไม่มีเวลา
ก็กลับนะคะพลิกไปพลิกมา2ด้านนะคะ ก็ในเวลาที่พอเหมาะนะคะ เพียงแต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องพลิกบ่อยมากนักนะ แต่ปลาสลิดจะทอดง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการติดกระทะค่ะ ที่สำคัญใส่ฝาครอบไว้ กันกระเด็นอย่างที่โค้ชพิริตาบอกนะคะ เราก็ดูสุกเหลืองตามที่เราชอบเลยนะ ถ้าสุกแล้วเราก็ให้สะเด็ดน้ำสักนิดหน่อย แล้วก็ตักใส่จานจัดเรียงให้สวยงามนะคะ แค่นั้นเราก็จะได้ปลาสลิดทอดนะคะ ของทานง่ายมีติดตู้เย็นนะคะ เรียบร้อยทานได้อร่อยถูกสุขลักษณะอนามัยค่ะ